โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับตอนนี้เนี่ยทาง LoL Wild Rift เนี่ยก็มีกิจกรรมการเดินทางของเรา Yordle เนาะก็จะมีแชมเปี้ยนเข้ามาในตัวเกมประมาณ 5 ตัวนะครับวันนี้ดอยก็ถือโอกาสมาแนะนำแชมเปี้ยนเหล่านี้ให้เพื่อนๆฟังกันดีกว่าว่ามีทักษะอะไรกันบ้างสำหรับเหล่า Yordle พวกนี้นะฮะซึ่งตามที่ดอยเข้าใจเนี่ยเหล่า Yordle ที่ดอยเข้าใจเนี่ยมันจะเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งในรูนเทรานะหรือในโลกของ LoL นะฮะก็จะมีลักษณะตัวเล็กน่ารักน่ารักมีหูสัตว์อะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นตัวที่แบบเน้นแบบป่วนๆกวนๆให้ในเกมอะไรประมาณนี้นะฮะไปครับมาทำความรู้จักกับตัวละครตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับดอยขอเริ่มที่ตัวของลูลูนะฮะครับก็ในกิจกรรมนี้ลูลูจะเป็นตัวแรกที่ได้เข้ามาในตัวเกมเนาะก็จะมีเป็น mage สาย support นะครับหลักๆเนี่ยมันสามารถยืนได้ทั้ง top lane นะครับเลนกลางนะครับคือแล้วก็ยืน support ได้นะครับความสามารถหลักๆของลูลูเนี่ยจะเน้นไปทางการป่วนศัตรูนะไม่ว่าจะเป็นการเสกให้ศัตรูกลายเป็นสัตว์นะครับการสร้างโล่ให้เพื่อนนะครับการเสกให้เพื่อนตัวใหญ่แล้วก็ยก knock up ศัตรูรอบๆขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับทำให้แบบว่าคนที่จะมาล้วงหรือมา gank คนที่ลูลู support เนี่ยล้วงได้ยากมากขึ้นนะครับอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเราไปยืนเป็นเลนกลางเนี่ยมันก็เหมือนช่วง late game เราก็สามารถกลายเป็น support ได้ด้วยนะแล้วก็สามารถยืนเลนได้ดี ข้อเสียของลูลูเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกึ่ง mage นะเพราะงั้นมันเวลาไม่ได้ support เนี่ยมันเลยอาจจะแทงไม่ค่อยได้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับแบบแทงหนาๆตัวอื่นๆที่เป็น support ในเกมนี้เนี่ยลูลูมันยืน tank damage ได้ไม่นานเท่าแล้วแต่ว่าเรื่องของความปั่นป่วนในการดูแลเพื่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะเพราะใครเข้ามาล้วงผิดจังหวะเนี่ยโดนลูลูสาบโดนลูลูโรยเพื่อนโดนลูลูยกเนี่ยบอกเลยว่าล้วงเพื่อนยากมากๆเพราะงั้นเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ศัตรูเนี่ยปั่นป่วนมากๆเวลาเข้ามา fight ด้วยนะครับประมาณนี้ ตัวต่อมาครับก็เป็นดอยจะพูดถึงตัวของเคนเนนนะครับเคนเนนเนี่ยเป็น Yordle นินจาสายฟ้านะตัวเล็กๆนะครับวิ่งช็อตได้นะครับหรือเจ้าหนูสายฟ้าของเรานะหลักๆเนี่ย skill ของเคนเนนเนี่ยจะคล้ายๆตัวของนินจาทั่วไปมีการปาดาวกระจาย มีการวิ่งท่านารูโตะนะฮะอะไรประมาณนี้แต่ passive หลักๆของเคนเนนเนี่ยเมื่อเคนเนนนะใช้ skill โดนครบ 3 ครั้งนะเคนเนนจะทำการ stun เป้าหมายได้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็คือจริงๆอ่ะก็คือมันเป็นแชมเปี้ยนสายยืน top lane ยืน carry ได้นะครับหลักๆนะที่เขาเล่นกันเขาจะยืน top lane กับ carry เป็นหลักแต่ส่วนใหญ่ที่ดอยเห็นใน LPC เนี่ยเขาจะเล่นเป็น top lane ซะเยอะนะเพราะตัวมันเนี่ยกดเลน top lane ได้ค่อนข้างเก่งจากที่มันเป็นตัวละครระยะตีระยะไกลนะครับแล้วก็มี skill poke ค่อนข้างเยอะแถมเอาตัวรอดค่อนข้างเก่งนะเพราะงั้นมันก็เลยเป็นตัว top lane ตัวหนึ่งที่ดีนะมันอาจจะเป็นตัวที่ยืนเลนไม่ได้เก่งมากนะจาก skill ต่างๆ มันไม่ได้แบบโหดเหี้ยมมากเหมือน assassin ตัวอื่นนะแต่มันเป็นตัวที่เวลาเข้า team fight และเก่งมากนะ ultimate ของมันเนี่ยเวลามันไล่ ultimate เนี่ยมันจะเหมือนเป็นสร้างวงขึ้นมานะใครที่อยู่ในวงรัศมีรอบๆตัวเคนเนนเนี่ยจะโดนสายฟ้าผ่ารัวๆนะครับซึ่งพอมันไป combo กับ passive เนี่ยมันก็จะโดน stun ไปด้วยเพราะงั้น damage ในช่วง late game ของเคนเนนเนี่ยมันก็จะสามารถเซตให้ team fight มี CC แบบหนักๆได้ แล้วก็มี damage เข้ามาใน team fight ได้เยอะมาก เพราะงั้นดอมว่าเคนเนนเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากเวลาเข้ามาในตัวของ Wild Rift นี้นะครับเนื่องจากในเกม Wild Rift เนี่ยการเก็บ object ค่อนข้างสำคัญมากการ team fight ค่อนข้างสำคัญมากเคนเนนน่าจะมีบทบาทสำคัญมากในการ set team fight ในเกมนี้นะครับประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับอย่างคอกี้ครับคอกี้เนี่ยเป็น Yordle นะที่ขับยานยิงนะครับ skill ต่างๆคอกี้เนี่ยจะเน้นไปทางการทำ damage เป็นวงนะครับไม่ว่าจะเป็น skill 1นะโยนระเบิดนะ skill 2นะครับยิงปืนกลเป็นกรวยอะไรอย่างงี้นะครับ skill 3บินอะไรอย่างงี้นะครับก็คือ skill ต่างๆเนี่ย skill เป็น AOE ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะงั้น ไอตัวของคอกี้เนี่ยจะเล่นได้ดีนะในทั้ง 2ตำแหน่งทั้งเลนกลางแล้วก็ carry นะฮะในแข่งส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นเลนกลางนะเพราะมันเคลียร์ wave เก่งนะครับแล้วก็ poke เก่งมากนะสำหรับตัวของคอกี้เนาะก็ต้องรอดูนะว่าในการมาใน Wild Rift เนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนและ poke ดีแค่ไหนเนาะก็หลักๆเนี่ยตัวของคอกี้เนี่ยเขาจะเล่นเลนกลางนะเพราะมัน poke เก่งมากแล้วก็ยืนกดเลนได้ดีนะสำหรับเวลาเจอกับ mage อะไรประมาณนี้นะครับจุดเด่นของตัวคอกี้เนี่ยจะอยู่ที่ ultimate นะที่จะยิงระเบิดเป็นไประยะไกลเนาะเอาไว้ตอดในช่วงก่อน teamfight หรือในช่วง teamfight เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถจ่าย damage ถึงแนวหลังได้ง่ายจากการยิง ulti ไปเนาะมันเซตได้รัวๆนะเป็นการยิงระเบิดไปนะครับตัวต่อมาครับอย่างทิสนาครับก็คือเป็น Yordle สาย carry นะฮะนี่ carry ล้วนๆเลยนะฮะความสามารถหลักๆของตัวทิสนาที่พิเศษมากกว่า carry ตัวอื่นในเกมนี้คือเรื่องของระยะยิงครับตัวของทิสนาจะยิงไกลที่สุดในเกมนะใช้ข้อยิงไกลที่สุดในเกมเลยนะแต่ว่าตามเลเวลที่เพิ่มขึ้นเนาะยิ่งเลเวลเยอะนะครับทิสนายิ่งยิงไกลมากขึ้นนะคือแบบว่า late game นี่ยิงแบบแทบจะเกือบเท่าระยะป้อมมายิงไกลมากนะไม่มี carry ตัวไหนยิงไกลเท่าทิสนานะบอกเลยว่าทิสนามีไอเทมปืนมาเนี่ยยิงไกลแทบจะสุดจอนะเพราะงั้นถือเป็นตัวหนึ่งที่ต้นเกมไม่ค่อยเก่งมากนะครับทิสนาแต่ถือบอกว่าในช่วง late game เนี่ยมันแบกได้ดีมากนะไม่ว่าจะเป็น skill ต่างๆของมันเนี่ยส่งเสริมในเรื่องของช่วง late game มากๆนะท่าหนึ่งเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะท่ากระโดด เวลาฆ่าได้เวลา assist อะไรอย่างงี้นะครับช่วง late game เนี่ยทิสนาสามารถแบกได้ดีมากจากระยะยิงที่ไกล damage ที่เยอะนะครับแต่ว่าข้อเสียของทิสนาเนี่ยคือต้นเกมมันไม่ค่อยเก่งมากนะเพราะงั้นอาจจะต้องรอดูว่าในพอมันมาถึง Wild Rift เนี่ยมันจะเก่งไวแค่ไหนนะครับถ้ามันเก่งไวมากดอยว่าน่าเป็นตัว meta เลยก็สำหรับทิสนานะครับประมาณนี้ต่อมาครับตัวสุดท้ายสำหรับใน Expedition นี้หรือการเดินทางครั้งนี้นะครับก็คือตัวของทีโม่ทีโม่เนี่ยดอยขอเรียกว่าปุยแล้วกันนะเจ้าปุยตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนลูกเสือ <laughs> Bandle Scout นะฮะเป็นลูกเสือสุดกวนตีนนะ skill หลักๆของทีโม่เนี่ยจะเน้นไปทางพิษแล้วก็การทำให้ศัตรูติดใบนะครับติดบอร์ดติดบอร์ดในเกมนี้คือการตีไม่ได้นะตีแล้ว miss ตลอดนะก็คือตัวที่ตีธรรมดาจะตี miss นะเช่นพวก carry ต่างๆตี miss อะไรอย่างงี้ทีโม่จะมี skill ทำให้ติดบอร์ดนะครับแล้วก็ติดพิษนะครับก็คือโดนเผานั่นเองนะฮะหลักๆเนี่ยทีโม่เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ยืน top lane นะครับกับ carry เป็นหลักเนาะส่วนใหญ่ดอยว่าจะเห็น top lane กับเลนกลางอาจจะได้เห็นกันบ้างนะครับ skill ที่สำคัญของทีโม่นะคือการพ่นลูกดอกที่ทำให้ศัตรูตาบอดเนาะถ้าใครเล่นเจอพวกตัวตีใกล้ carry อะไรอย่างงี้โดนบอดเข้าไปก็สู้ทีโม่ไม่ได้ทีโม่มันได้เปรียบพวกตัวตีธรรมดามากนะฮะแล้วก็ skill สุดโหดของทีโม่นะครับเห็ดในตำนานนะเห็ดพิษนะครับเป็นการวางกับดักนะวางกับดักที่เป็นพิษเนาะใครเดินมาเหยียบจะตู้มนะเป็นพิษนะครับกระจายนะครับก็คือใช้ได้ดีมากนะในเกมนะครับคือขนาดใน PC map กว้างๆเนี่ยเดินเหยียบทีนึงนี่แทบจะกลับบ้านเลยหมดหลอดนะครับเพราะมันเป็น skill ที่แรงมากนะฮะก็ต้องรอติดตามนะว่าในตัวของ Wild Rift เนี่ยทีโมจะวางเห็ดได้แรงแค่ไหนนะแต่โดยหลักๆเนี่ยตัวของทีโมเป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนมากนะป่วนมากคือมันพ่นพิษแรงนะครับเข้าจับจับมันก็ยากนะดีไม่ดีเดินสุ่ม4สุ่ม5นะไม่เอาสแกนไปด้วยโดนเหยียบเห็ดตายก็มีนะเพราะงั้นดอยว่าทีโมน่าจะมีบทบาทสำคัญมากในตัวเกม Wild Rift เนื่องจากการเก็บ object ค่อนข้างสำคัญเนาะการโซนด้วย vision อะไรพวกนี้สำคัญ เพราะงั้นถ้าเราเผลอไปเดินเหยียบเห็ดทีโมเข้า ซึ่งดีพูดก่อนนะ ในตัวของ Wild Rift เนี่ยยังไม่มีวอร์ดแดงนะครับวอร์ดแดงก็คือวอร์ดที่มองเห็นพวก wind walk และพวกนี้มันมีแค่สแกน เพราะงั้นการเดินไปเหยียบพวกระเบิดทีโมเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ยากมากจนเกินไป ซึ่งดอยมองว่า damage ของเห็ดทีโมถ้าเกิดมันแรงระดับแบบเหยียบทีเดียว 10-20% ก็น่าจะทำให้คนแบบกลับบ้านได้ ดอยเดาว่าทีโมถ้าเกิดมันมาถึง Wild Rift น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากนะ เพราะว่ามันสามารถกดดัน top lane ได้ดีนะครับ ดูแล object ก็ได้นะครับ คุม vision ก็เก่งนะครับ อะไรอย่างนี้ แล้วแถมสามารถไล่ฆ่าพวก carry ได้ด้วยนะปาลูกดอกใส่ carry นะ carry ตีธรรมดามิดตลอดอะไรอย่างนี้ มันก็ทำให้ทีโมเป็นตัวที่น่าจะจับตามองมากใน meta นี้นะฮะก็สำหรับคนที่ต้องการจะทำกิจกรรมในตัวของ Wild Rift เนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้นะครับ ก็จะมีแจกตัว Yordle นะครับ1ใน 5 ตัวนี้ 1 ตัวนะฮะก็มาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับก็เป็นภารกิจนะครับเดินทางไปพร้อมกับเหล่า Yordle เนาะทำภารกิจครบนะครับก็จะได้รับเลือก1ใน 5 ตัวของเหล่า Yordle ไปได้เลยนะครับประมาณนี้ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการแนะนำเหล่า Yordle ในวันนี้เนาะคลิปนี้ก็เป็นแค่การแนะนำคร่าวๆจริงๆนะสำหรับเหล่า Yordle ที่กำลังจะเข้ามานะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ดอยรีวิวแบบตรงจุดนะครับแบบลงลึกนะก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนี้นะว่าอยากให้รีวิวตัวไหนยังไงอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวดอยมาทำคลิปรีวิวให้นะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน